คือคือเมื่อกี้เนี่ยแบบอะไร
สวัสดีครับ
นั่งอยู่อ่ะหนูเห็นนั่งหัวล้านคึกเวิกอยู่
ฮะ
เห็นนั่งหัวล้านอยู่ไม่
เมื่อคืน เห็นร้องเพลงร้องเพลงคุยกันนะกันนับ
ไม่ ไม่ไม่ว่างเลยเนี่ยโหเนี่ยมาปล้นนาฬิกาเนี่ยอืม
เรา
เรือนไหนอ่ะเรือนไหนแพงสุด
ฮะ
เรือนไหนแพงสุดอ่ะ
ตรงไหนแพงสุด
เออนี่เปล่า
ขายไม่เอามาขาย
พ่อคำนี้ช่างมีความหมาย
เองครับ
ลูกทั้งหญิงชาย พ่อให้เป็นกายเกิดก่อน
มีอยู่ไข่อ่ะแต่มีแต่แผง
กระทั่งชีวิต
มีลูกหนึ่ง
อุทิศเพื่อเราเกินพอ
ต่องำเหงือได้ด้วย
ลำบากเหนื่อยยากจริงหนอ
มีแต่งวดที่แล้วเนี่ยไม่ไม่ยุบเลยเนี่ย
ไม่เคยจะ
เออ
ฮะ
ท้อ
เออ
สักวั
อะไร
ให้ลืมซื้อให้แกเลย
น พ่ออดออมก็ไม่ยอมแพ้
รักษาบารมี รุนแรงแรงเรื่อยแรงเรื่อยดังดังดังเฮงเฮงเฮงเพียง
เฝ้ารักดูแล
พ่อ
ไม่ม
เฟอก็ช่วยด้วย
ีข้อแม้
เพียงเดียวหัวล้านเลย
เลยนั้น พระคุณบิดา ล้ำค่าสูงสุดอนันต์ อย่าเกี่ยงพ่อแก่พ่อฉัน